มีความสุขที่อยู่กองชากาันตำรวจปราบ,ราบยาเสพติดมีความสุขที่หลังเกษียณไปจะสิ้นอายุไขเมื่อไหร่วิถีชีวิตตำรวจก็แค่นี้ถึงเวลาก็ต้องจากแต่พ่วงเวลาที่เราทําหน้าที่ให้ทําหน้าที่เราให้ดีที่สุด คอมเมนต์ถามมามากมายนะครับถามว่าเอ๊ะฟังท่านเลยวัดติดตามมาตลอดแต่อยากรู้จังว่าท่านเป็นตำรวจแล้วก็มีตำรวจคนไหนเป็นไอดอลของท่านครับก็หลายท่านนะเอาคนแรกเลยนะครับคือร้อยตำรวจตีดีเลกสุขทวีที่เป็นอาเขยผมครับทำไมไหมเขาปั้นผมเป็นมยาน ที่ว่าปล้นบ้าน,านคุณตาผมกขงผมอ่ะครับให้ไปชี้ศพแล้วก็ไม่ให้น้าผมรู้นะผมเรียกอีใหญ่เนี่ยไม่ให้น้าผมรู้เนะเอาซ้อนท้ายไปก็ให้ไปชี้เวลาตำรวจเขาไปยิงใครตายก็ให้ผมไปยืนยันว่าคนนี้เป็นคนคร้ายนะฮะมีวันหนึ่งท่านพาผมไปซ้อนท้ายมอไซค์ไปที่โคกเดือออำเภอไผ่สัีจะไปหาพ่อของคุณครูดาวโตวสุขเนี่ย ชื่อลุงไข่โตสุกอยู่ในป่าเลยเมื่อก่อนมันในป่าเลยน่าจะพศออ2511หรือพศอ2512รับถมันก็ไปติดลมติดลมมอเตอราา์ไซค์เนี้ยติดโครนไปไม่ได้แล้วก็เดินต่อกันไปเงียบๆอพอจะถึงบ้านเขาก็หมามางเหฮาหงหงหงงงงเนี่ยงสมัยนั้นแกเป็นจ่าจ่าเลกก็ตะโกน ใครโว้ยจะเล็กมาตะโกนบอกจะให้ดูหมาครับปรากฏเสียงปืนกลลัวมาเลยปลุ๊เอ้ยก็หมอบเขาก็ก,กดผมหมอบ <c oughs> ผมยังเด็กอยู่ปหกเมืงตอนนั้นปหก <c oughs> แต่ว่าตัวผมรูปร่างสูงใหญ่นะก็สูง100ร้อยปหกนี่ก็ร้อยเจ็ดร้อยแปดสิบเข้าไปแล้วครับ <c oughs> มีสามแปดอยู่กระบอกหนึ่งก็ยิงแกก็กดผมหมอบมันมีต้นไม้ขวางอยู่หมอบ แกก็ยิงปืนขึ้นฟ้าครับไอว้วัดช่วยกันยิงโออโหเรายังเด็กชีวิตมันโธ่ก็หมอบอย่างเงี้ยนะ<อ>ให้ช่วยกันยิงครับแต่อย่าไปยิงใส่กระทอมน,นะเดี๋ยวโดนตะไคร่ก็ยิงขึ้นฟ้าแหละครับครับเาปืนสามแปดมายิงขึ้นฟ้าปุ้งปุ้งปุ้งโจนมันก็ยิงมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บแต่ไม่ได้เหนียวยานะปุ๊บปล่อยปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างเงี้ยครับตะไคร่ตะโกน พี่เล็กอย่าเพิ่งเข้ามาโจรมันยังอยู่เราก็เอ้ลุงไข่โดนโจรจับหรือเปล่าวะผมก็ยิงไปหกนัดพอยิงหกนัดปดก็ปดกระสุนนอนหงายท้องไอปอกกระเด็นใส่หน้าร้อนทิหายแต่นี้ที่เอวผมเนี่ยมันจะมีเข็มขัดสมัยเก่าเนี่ยห้อยลูกปืนเต็มเลยเขาแบบขบอยแบบขบอยเขามีขายเส้นละยี่สิบาทสามสิบาทมาเนี่ยห้อยลูกปืนเต็มเลยครับ เอาลูกปืน,ปนยัดก็ยังไม่ค่อยมีความรู้ประสบการณ์น่ะจะเอียงมายัดอย่างนี้กันโอโ้เอียงยัดหล่นยัดอะไรยัดไม่ถูกยิงได้แค่หกนัดเท่านั้นแหละ,ะคอ,อัาเออยู่เฉยแต่ถ้ามันเข้ามาก็ยิงครับยัดลูกปืนใหม่ได้แต่มันไม่เข้ามาก็เงียบเสียงลุงขายบอกพี่เล็กเข้ามาได้แล้วมันไปแล้วอ,อเราก็เลยเข้าไปถามบอกพี่ใครใครอ่ะ พวกเสือมันมาขอข้าวกินไม่ให้มันก็ไม่ได้เดี๋ยวมันฆ่าอ๋อโอ้ยแล้วพี่เล็กม้าพอดีเลยปกติไอ้พวกนี้มันจะฟังเสียงรถมอเตอร์ไซค์ถ้าตำรวจมาจะมีรถมอเตอร์ไซค์ก็รถมันติดลมเลยเดินมาอันเนี้ยถือว่าเป็นไอดอลผมเลยครับแล้วเวลาท่านจับคนร้ายมานะท่านจะโหดเขาจะมือวางคนร้ายวางเนี่ยครับและตะปูตอกเลยตะปูตอกง่ามมือปอกขาเขาไว้เนี่ยครับ แล้วบอกมันไม่หนีไปไหนหรอกมันไม่ยอมดึงเนื้อมันขาดหลักมาเนี่ยไม่มีกุญแจมือพอเอาออกปุ๊บก็เอายาทาหน่อยก็หายยาหม่องทาก็หายครับไม่เจ็บผมมองมว่าอโหดร้ายเกินเป็นตำรวจอัศวินนะสมัยก่อนอีกคนหนึ่งพอย้ายมาอยู่กำลังพลสอบบรรจุกำลังพลเขาเรียกท่านว่าไอ้หนวดแดงภาคใต้ครับ ท่านไปก่อคดียิงใครตายภาคใต้ก็ไม่รู้แล้วโดนย้ายมาประจำกรมย้ายมาประจำกรมเนี่ยผมทํางานอยู่กองกาลังพลชั้นสามมันจะถูกมาอยู่ตึกเลขาครับ,ค,รบคือพวกใครที่ย้ายมาประจำกรมนี่เอามาเก็บกลุ่มอะครับช้ามาจะเซ็นชื่อใต้ถุนบันไดอะทางขึ้นชั้นสองอะเซ็นชื่อตรงนั้นว่าใครบ้างพันตํารวจตีนี่พันตํารวจโทนี่จานั่นจานี่แล้วไปกินข้าวร้านประอ่างข้างหลังครับ,รบกินข้าว ลาดแกงกันแล้วขึ้นไปท่านไม่มีโตทํางานไม่มีอะไรเซ็นชื่อแล้วต้องเดินแต่ <c oughs> ท่านก็มายึดโต๊ะผมครับ <c oughs> ผมเป็นหัวหน้าหมวดคนเป็นเป็นผู้หมวดจบปิญญาโตนะท่านก็มายึดโต๊ะผมนั่งผมก็เป็นผู้ใหญ่มานั่งโตผมผมก็ต้องไปเอากอีเล็กมานั่งฝั่งตรงข้ามโตอะนะครับ <c oughs> ที่ว่าเจอท่านเสรีพิสุทธิ์เกอที่เนี้ยครับ <c oughs> พี่หนวดแดงเนี่ยผมจําชื่อท่านไม่ได้อยู่ทางใต้อ่ะสุราษฎร์หรือนครไม่รู้ พูดภาษาใต้ไอ้เด้วัาโอน,นี่มึงไม่ต้องไปกลัวนะวโรงวนกูอีอะไรเนี่ยเราว่างก็ไปยิงมันไม่ต้องไปกลัวเราคำนวณมาเนี้ยนะมายุเป่าหูทุกว่าเ,เดือนหกเดือนยุให้ไปยิงคนเราก็ไม่ม,มีโอกาสไปยิงคนนะครับไม่ต้องไปกลัวมันช่องว่างของกฎหมายมีสำนวนเราก็ทําเองยิงมันให้หมดให้ชาวบ,บ้านอยู่เย็นเป็นสุกแก่ยุผมทุกวันเลย แล้วเวลาไออ่านนวนิยายสมัยก่อนนี Father, ่นะผมก็ชื่นชมเป็นไอดอลผมก็ท่านขุนพันธ์ขุนพันธ์เนี่ยนะโดนวิบากกรรมเหมือนผมับผมก็โดนอย่างเงี้ยท่านขุนพันธ์ก็โดนย้ายประจํำนะประจําภาคที่อายุยาเหมือนกันนะผมก็โดนย้ายประจำจะเลยครับแต่ว่าผมชอบ อีกคนหนึ่งคือร้อยต้นเอกยอดยิง่งที่ยิงเสือฝ้ายเอาไว้ได้ไงเสือฝ้ายถ้าขุนพันธ์ท่านเจเจเจจรจารแล้วแต่นะท่านจะเจรจาให้มอบตัวแต่ร้อยตเอกยอดยิง่งสุวรรณนคนระเนี่ยยิงเลยครับ,ค,รบคือเอาไว้ไม่ได้แล้วเอาไว้ก็ตัวมันอยู่ในคุกแต่ลูกน้องมันยังอยู่ข้างนอกครับเต็มเลยใครก็ไม่กล้าเป็นพยานชี้นะครับถ้าตายไปไปผุดไปเกิดใหม่ก็จะได้ดีมาเนี่ยนะ เขาจะถามท่านนิดหนึ่งครับทาไมท่านถึงกลับไปที่พี่หนวดแดงทําไมท่านถึงเรียกท่านว่ามือปราบหนวดแดงหนวด<อ>สีแดงดังจะตายไปเป็นชื่อเขาหรือว่าหนวดเขาแดงก็คุณลองพิมพ์ดีมือปราบหนวดแดงอ่ะชื่อท่านอะไรผมจำชื่อท่านไม่ได้นะหนวดแดงเนี่ยมือปราบหนวดแดงภาคใต้เนี่ยครับขุนพันธ์แล้วก็จะมีมือปราบหนวดแดงมีพังดังอยู่สองคนน่ยนะครับ แต่ขุนพันธ์ผมไม่ได้เจอท่านแต่นวดแดงเนี่ยมันนั่งเป่าหูผมเรื่อยเลยไม่ได้เจอแต่ว่ามีท่านเป็นไอดอลครับแล้วนี้ถ,ถามนิดนึงครับเรื่องราวของขุนพันธ์เนี่ยนอกจากที่เราเสพตามภาพยนตร์แล้วจากอะไรแล้วเนี่ยในในวงวงการตำรวจเคยคุยกันถึงเรื่องราวจริงๆของท่านบ้างไหมครับว่าเอ๊ะระหว่างนิยายกับเรื่องจริงเนี่ยมันต,ต่างกันบ้างน้อยแค่ไหนอะไรอย่างี้ครับคืออย่างนี้นะตำรวจมือปราบเนี่ยจะมีคาถาอาคมกันอย,อย่างผมนี่ก็จะ คาถาคมเยอะเป็นบทแต่ว่าผมไม่ได้ไปเรียนสำนักเขาอ้อแบบท่านขุนพันธ์ผมเรียนจากคุณพ่อผมคุณพ่อผมเป็นไปเรียนกับท่านหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อกันหลวงพ่อขวดหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพหลวงพ่อกันวัดเก่าแก้หลวงพ่อขวดวัดหัวถนนใต้เนี่ยหัวถนนเหนือเนี่ยผมก็พ่อก็มาสอนผมผมก็มาเรียนแม้แต่คาถาคัดลูกปืนคาถากำบังกายคาถาสะกดให้หลับคาถา นโมจังงางอะไรเงี้ยนะก็แล้วแต่ก็เป็นความเชื่อถือของแต่ละบุคคลผมไม่แขวนพระนะไม่ได้มีพระเครื่องอะไรกับเขามาเนี่ยนะท่านขุนพันธ์ท่านก็ไปเรียนส่วนว่าก็แนวทางผมว่าผมคล้ายท่านนะครับแต่ว่าพอหนังไปแต่งแล้วโอเวอร์เกินบ้าเข้าใจไหมครับ,รบตั้งแต่ผมเด็กจนกระทั่งปัจจุบันเนี่ย อีกสามปีจะเจ็ดสิบแล้วยังไม่มีใครเหนียวเลยเห็นยิงทะลุปูโโปรหมดครับเข้าใจไหมครับ,รบไม่ว่าพระอะไรไม่ว่าศักส์สำนักไหนแต่อาจจะเป็นเพราะลูกป,ปืนผมเนี่ยผมคัดไงเขาอาจจะเหนียวอาจจะอยู่ยงคงกระพันก็ได้เขาคัดลูกป,ปืนผมคัดลูกป,ปืนค,คัดคาถามหาอุดนะครับมันก็เลยทําลายคาถาของฝ่ายตรงข้ามนะครับ มาถามอพอดีมีคอมเมนต์เขาก็ถามมาเยอะมากครับอันนี้ก็เลยว่าถือกาสทีนน่ถา,ถามท่านเลยให้ถามท่านเลวัดหน่อยนะคะว่าเคยเจอเรื่องลี้ลับระหว่างสืบสวนคดีบ้างไหมเขาถามมาเยอะครับมีรับเลยครับไอ้เรื่องร้อยเมลเดกอนเนี่ยผมเป็นผู้พุ่งคับการที่การจนะบุรีครับวันนั้นเป็นวันที่วันปราปราไอ้วัน,าาวนยาเสพติดโลกครับ เราก็จะต้องเรียกประชุมเรียกประชุมประจําเดือนน่ะเรียกประชุมประจําเดือนจําได้เป็นวันปราบปรามยาเสพติดโลกวันที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะปีห้าศูนห้าหนึ่งอะไรอยงะงานนี้งานใหญ่นะองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววชิราลงกรณ์ร <c oughs> ัชการที่สิบสมัยดํารงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระโรมโอสาธิลาสเสด็จพระราชทานเพลิงศพร้อนเวก่อนนะ ไอ้ร้อยเอกกรเนี่ยเป็นนักเรียนในร้อยถูกย้ายมาเป็นรองสวัสดสิ์สือจังหวัดเพชรไอการจะนะบุรีผมเป็นผู้การเขาก็าเข้ามาพบผมแต่งเครื่องแบบมารายงานตัวว่าท่านพักผมได้ยินชื่อเสียงท่านมานานผมอยากเป็นมือปราบแบบท่านมั่งท่านสอนผมด้วยนะครับบอกเออไอ้หนูผมก็มันรุ่นน้องของลูกชายรุ่นห้าสิบเจ็ด ลูกชายผมคนโตเนี่ยคร,รุ่นห้าสิบหนึ่งนะรุ่นห้สิบเ็ดนะไอ้พันวิเอ,ดอกด็อตอร์กิษสาากรกิ่งเกศรเนี่ยครับสอบได้ที่สองของโรงเรียนในร้อยระหว่างเรียนก็ที่หนึ่งตลอดไปจบปริญญาโทวิญญาเอกอเมริกาคนที่สองก็พันวิเอกปริญญากิ่งเกศรเนี่ยนี่ที่หนึ่งเตรียมทหารที่หนึ่งในร้อยตำรวจนะ ไอ้นี่ในร้อยรุ่นห้าสิบเจ็ดมันก็ฝากว่าฝากน้องด้วยมาอยู่กับคุณพอ่อในร้อยรุ่นห้าสิบเจ็ดบอกเออเดี๋ยวพ่อดูแลมันเองครับมันก็มาบอกภุ่มกับโจผมจะมีเงินกองกลางไว้สําหรับให้ล่อซื้อ,อยาเสพติดเนี่ยสามแสนบาทใครจะใช้ตรงไหนผมรู้ว่าจับยามันต้องไปล่อซื้อบางทีก็สูญเงินไงครับเขาเชิดเงินไปบ้างเงินสูญบ้าง <c oughs> อะไรบ้างเงี้ยเราก็มีกองทุนให้ตรงนี้ไอ้นี่มาเบิกเงินกองทุนไปสองแสน จะไปล่อซื้อยาหมาสองมัดสี่พันเม็ดถุงหนึ่งมันสองร้อยเมตรมัดหนึ่งมันสองพันเมตรสองมัดก็สี่พันเมตรหรือหกพันเมตรจำจำนวนยาหมาไม่ได้นะฮะมันก็เข้ามาบอกท่านครับเดี๋ยวผมจะล่อซื้อรายใหญ่เลยไอ้หนูคือผมเห็นมันเนี่ยมึงอย่าเพิ่งไปนะมึงรอกูก่อนนะเดี๋ยวกูประชุมก่อนเย็นก่อน ไอ้โจก็พาพุ่มกับพัฒรชัยกรสนานตอนนี้เป็นรองผู้การที่สมุทรสงครามเนี่ยพาเข้ามาว่าไอ้กรเนี่ยมันจะไปล่อซื้ออย่าบ้าบอกใครไปล่อซื้อแผนผมก็กําลังจะต้องเข้าประชุมไอ้หนูงอย่าเพิ่งไปนะคือเราดูปั๊บคือมันเซนบอกว่าเดี๋ยวมันพลาดครับบอกมึงความตั้งใจมึงสูงเดี๋ยวมึงพลาดมันก็ไปประชุมยังไม่ทําเสร็จเลยช่วงบ่าย รายงานผู้กองร้อยเวกกรลองสวัสดิ์สืบจังหวัดกาญจนบุรีถูกยิงเสียชีวิตนอนริมถนนเลยโอ,โ,ออโอ้โหตายแล้วไอ้หนูกูบอกมึงแล้วว่าอย่าเพิ่งไปไมผมก็ไปลูปหัวมันน่ะครับไอ้หนูเอ้ยอาบอกมึงไม่เชื่อเลยไอ้ดื้โอโดนยิงด้วยซุปเปอร์เข้านี่เข้านี่เข้านี่โอ้โห แล้วมันไปล่อซื้อจากใครก็ไม่รู้บอกไอ้โจ้มันบอกมึงเปล่าล่อซื้อบอกไม่รู้เลยครับว่าไปล่อซื้อจากใครไอ้สายที่ติดต่อล่อซื้อจากไอ้สองคนพี่น้องเนี่ยผู้ต้องหาเป็นสองคนพี่น้องครับแล้วมีสายคนหนึ่งเอารถยนต์ไปกับไอ้ผู้กองกอนไปติดต่อแล้วไอ้สายนั้นก็โดนยิงเจ็บสาหะเพราะว่า <Ver. S 2> ตอนส่งเนี่ยมันออกมาไอ้ผู้กองกอนเนี่ยอยู่หลังลรถแคบหลังนั่งแคบหลังนั่งแคบหลังครับ และพวกนี้ส่งยาให้สามารถถกพันเะม็ดน่าจะสามารถถกพันเม็ดไอ้นี่มันขับรถพุ่งไปเลยจะเข้าไปบอพลอยไอ้กอก็เฮ้ยให้หยุดให้หยุดรถก็ไม่หยุดเอาปืนจี้หัวมันไอ้นี่อยู่ข้างหลังอาปืนจี้หัวมึงหยุดนะมันก็เลยหยุดรถจอดข้างทางครับไอ้กอก็บังคับตัวน้องมันลงรถเพราะไม่นะไอ้กอลงไม่ได้มันอยู่ข้างหลังมันต้องพับบอ เมื่อก่อนรถแคปมันเปิดประตูข้างไม่ได้ต้องให้คนหน้าลงก่อนไอกรอนก็บังคับไอ้นี่ว่าลงรถไอกรอนจะลงตามจังหวะที่จะบังคับไอ้นี่ด้วยไอ้นี่ยิงเลยชักปืนซุปเปอร์มาปุ๊กปุ๊กปุ๊กใสไอกนเลยเช่นนี่คนขับใช่ไหมไอกรอนั่งข้างหลังไอ้นี่นั่งคู่คนขับไอคนน้องไอกรอนปืนจี้หัวคนขับด้วยคนนี้ด้วยครับแล้วมันก็บังคับไอคนนี้ลงรถเพื่อมันจะลงจากรถผู้กองกอนลงจากรถครับ มันก็เลยลืมระแวงไอ้นี่ไอ้คนขับเนี่ยคเพราะให้ให้ส่งกุญแจมาแล้วมีให้บังคับให้มันส่งกุญแจมาแล้วมันก็แต่มันไม่ได้มีโอกาสค้นตัวแล้วไม่รู้ว่าอนี่มีปืนปืนมันวางไว้ใต้เบาะมาหรือ,อยังไงมันกวยิงไอ้กอเลยปุ๊งปุ๊กปุป๊ไอ้กอนก็ล้มไปล้มไปเลยอไอ้กอรกย็ยิงสวนไปยิงสวนไป ไอ้คนสายที่มาด้วยขับรถตามหลังมาก็จะมาช่วยไอ้กรก็โดนยิงเจ็บสาหัสพูดไม่ได้ไปอีกคนหนึ่งครับผมก็เลยไปใช้คาถาก็ไปลูปหัวมันก่อนเอ้ยช่วยผู้การหน่อยนะผู้การไม่รู้เลยว่ามึงไปล่อซื้อจากใคร ถ้าจะไปเช็คว่าไอ้กรอติดต่อโทรศัพท์กับใครเนี่ยแม่ต้องเข้ามาขอพึ่งศูนย์โรยการ a อ d อสดีแทกต้องเข้ากรุงเทพเสียเวลาครับผู้การต้องการค่ามันแก้แค้นให้มึงรูปหน้าตามันเหลือกเนี่ยเราก็ปิดตามันผมน้ำตาซึมเลยไอ้หนูคือลูกชายก็ฝ่าว่ามาันรุ่นน้องมึงทำไมอย่างนี้ไอ้เหี้ยแล้วมึงทำไมไม่ยิงมันสองคนเลยวะถ้าเป็นผมนะครับ อมส่งยาบ้าให้ตุ้งตุ้งสองศพนายก็ชฉมไห้แจ๋วเว้ยเลยวัดวันนี้วิสามันสองศพ <c oughs> เรื่องอื่นเดี๋ยวนายไปแก้เอาเอง <c oughs> เรื่องคดีก็ระดับมันขับรถแหกมาบอกให้หยุดก็ไม่หยุดก็ปุ้งปุ้ง,งล่อไปกอดบอกให้แน่นมันจะลงข้างทางตรงไหนก็ <c oughs> เรื่องคดีเดี๋ยวว่ากันคนเฮีย้ยไม่ต้องไปเลี้ยงมันหรอกแต่มันไม่กล้ายิงเขาครับ <c oughs> เลยโดนเขายิงตายผมก็ขึ้นิทยุเลย การบุรีการบุรีหนึ่งกรณีคนร้ายยิงร้อยตำรวจเอกก่อนให้วิสามันให้ได้ไปอยู่กับใครยิงมันด้วยพูดขู่ไว้ยงงี้ก่อนข่าวมันจะดังไปทั่วมันก็ไม่กล้าพูดกนนีเฮ้ยกูเป็นผู้การกูสั่งให้มึงพูดตามที่กูพูดกรณีคนร้ายยิงร้อยตำรวจเอกก่อนให้ตามยิงมันให้ได้ เพราะไม่รู้ใครเป็นคนล้ายครับสายก็เจ็บสาหัสหอกไม่รู้เรื่องแล้วขับรถไปคนลายมันน่าจะมุ่งหน้าไปทางบอ่อพอยผมก็ขับรถหลงไปหลงไปจะไปติดตรงติดตรงในไล่อ้อยอะ่ะไปกันในเวีนสองคนคมีเอ็นสิบหกในเวรนก็บอกผมก็บ่อไอ้พันวเอกกาดพลปัทธรรมพุ่งกับ ลูกแกเนี่ยแล้ววิยุผมจะแรงในรถอ่ะครับจ,จะมีตัวขยายหลงไปโอ้กงเชื่อไหมว่าไปเจออะไรไม่ทราบไปเจอรถคนร้ายจอดถิงหว้อยข้างๆวัดเฮ้ยมาเจอได้ยังไงว่ารถคนร้ายแล้วเราหลงมานะไม่ได้ตั้งใจมาหล ที่จริงมันจะต้องอ้อมไปนกง,ง้นไปเข้าอีกทางนี้หลงผ่าไล่อ้อยเขาไปเลยรถก็จะติดหลมแต่ของผมเป็นโฟวินก็ขับไปได้โผล่ไปไปเจอรถคนร้ายและเจอเลือดในรถมันต้องเจ็บแน่ก็เลยต้องกระทุ้งใหญ่เลยกระทุ้งใหญ่ตามยิงมันให้ได้ใช้คําว่าตามยิงเลยนะไม่ได้โลกสวยว่าถ้าคนร้ายต่อสู้ให้ใช้มาตรการนะ <c oughs> ผมไม่ใช่างเงี้ยครับพ่อมันก็ สมสารเลยพ่อไอ้ผู้ต้องหาเนี่ยสมสารเลยหาตัวลูกชายรู้ว่าลูกชายออกแล้วมันมีน้ามันคนเป็นตำรวจบ่อบพลอยผมตั้งใจยิงจริง,รงครับตั้งใจจับตายไอ้นั่นพอให้การได้ก็บอกชื่อก็ตรงกับที่เราเช็กว่าอยู่ที่บ่อบพลอยมันข้ามอบตัวข้ามอบตัว ข้ามอบตัวก็โอเคผมถ้าข้ามอบตัวนะค,คุณก่อเหตุจะร้ายแรงแล้วคุณข้ามอบตัวแล้วอาการสลดเศร้าแต่ถ้าข้ามอบตัวแล้วย,ย,ยิ้มหัวเราะโดนสะดะเคหอเนี่ยละที่แบบถ้าย่งยิ้มแบบท่านบิน,บนอ,องใช่ไหม<ะ>ถ้ายังยิ้มล่าเลยแบบท่านบินอ,องไงใช่ไหมที่โดนไอ<ไ>้ไอ้ไอ้พันโทเนะี<อ>่ยอย่างนั้นโดนตาต้องสลดไม่ใช่มา ภูมิใจกับการที่มึงฆ่าเขามึงฆ่าเขา,ม,ขา,เขามึงก็ต้องถูกฆ่ามังแต่ถ้าสลดผมสำนึกผิดผมไม่น่าทำเลยผมเอออย่างนี้ก็ไม่เป็นไรัรบข้ามอบตัวคือถ้าข้ามอบตัวไม่ตายฆ่าน้องผมเนี่ยมอบตัวก็ไม่ตายครัไอ้นี่มอบตัวก็ไม่ตายแล้วมันไม่สู้ก็ไม่ตายครับแต่ถ้าวิธีการอื่นที่เรากำจัดเราไม่วิสามัน ถ้ายิงสู้กันก็วิสามันกันไอ้มันมีวิธีในประเทศอย่างอื่นครับว่าเรื่องลี้ลับที่ท่านพูดถึงว่าท่านญญญไปขอผมวิญญาณนะคือหมายความว่าผมว่าวิญญาณไอ้ก่อนเนี่ยมันมาช่วยผมไปจับคนล้ายนำทางให้หลงไปเจอน,ะนำทางหลงไปเจอครับแล้วผมก็ยังด่าในเวรว่ามึงขับมาทําไมทางนี้นว่วบ้ารัดยาเข้าไปในป่าไล่อ้อยเนี้ยครับคือเราอยากจะไปวัดอีกแห่งหนึ่งวัดอะไรมันเอารถไปทิ้งเขาไว้ครับพอเราไปรู้รถปุ๊บเราก็เลยรู้ว่าอ๋อเป็นรถไข่ครับ แล้วมันมีรอยเลือดอะไรงไงมันก็เข้ามอบตัวก็ยังอยู่ในคุกในเรือนจำคนตำรวจตรีเรวัดกลิ่นเกอรบ้านเกิดเมืองนอนอยู่นครสวรรค์ตำบลพนมเศษเขาลูกโตอำเภอธาตุโกที่เรารู้จักกันวัยเด็กภาพติตาตนภาพัุณตาโดนปล้นโดน,ดนยิงตายคาบา้า ได้กลาเสียเลือดร้อนปานนั้นสุดชิญออกจากรั้วโรงเรียนชีวิตเริ่มแปรเปลี่ยนเกือบพบทางตีตาน চাপান เรียนนิติศาสตร์ใช้ความสามารถไป้เต้าตามฝานันนายเป็นตำหรวดสมใจหวังชายยามือชำมังพิชิตขะีดังทางนั้นนี่เป็นชายามืรัพแท้จริงสวัสดีครับผมโอ๊ก v p นะครับตอนนี้ผมเปิดช่องโอ๊ก v p ช่องที่2ทางช่อง YouTube นะครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ใต้คลิปด้านล่างนี้เพื่อนๆสามารถกดไปที่ลิงก์แล้วกดติดตามได้เลยนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ให้การติดตามแล้วก็ให้กำลังใจราย,รายการ OVP ช่องแรกฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตาม OVP ช่องที่2ด้วยส่วนเรื่องราวจะสนุกและบันเทิงแค่ไหนเข้าไปดูในช่อง2ได้เลยนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับ